สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ น้องเฟิร์สพงษ์นรินทร์อินยผมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันแปลงข้าวญี่ปุ่นนะครับ ที่ อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับลุง อนุชานะครับ ให้ลุงอนุชาแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมอนุชาครับเนาะเป็นบล็อกเกอร์อำเภอแม่ลาวฮะ
โบรกเกอร์ข้าวญี่ปุ่นนะครับผม
อืม บล็อกเกอร์เครือข้าวญี่ปุ่นครับ
ก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับอ่า
อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ครับ
เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์อ่าแปลงแปลงข้างหลังนี่ครับ
แปลงข้าว
อายุข้าวญี่ปุ่นกี่วันแล้วครับผม
ก็ประมาณเจ็ดสิบวันครับ
เจ็ดสิบวันนะครับอ่า
ครับ
ก็แปลงนี้ใช้เซลติมาใช่ไหมครับ ในการ
ครับ
รักษาและป้องป้องกัน เชื้อรานะครับเนาะ
ก็ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราครับ
อัตราที่ใช้อยู่นี้ใช้อัตราเท่าไหร่ครับผม
ก็ร้อยยี่สิบซีซีต่อไร่ฮะ
ร้อยยี่สิบซีซีต่อไร่นะครับ อ่า ใช้แล้วเห็นผลเป็นยังไงครับบ้างครับ
ก็ดีครับอืมเป็นโรคเชื้อรานี่ถูกกับโรคเชื้อรามัน จะไม่เป็นนะครับ ธรรมดาข้าวญี่ปุ่นนี่มันจะเป็นโรคเชื้อรามาก
ครับผม
แต่ใช้ตัวนี้แล้วก็จะดีครับมันจะไม่เป็นเม็ดจะไม่ด่างไม่ดำ มันก็จะดูใสนะฮะ จะดูใสสวย
อ่า เคยใช้มาก่อนหน้านี้ไหมครับผม
ก็ ผมก็ใช้มาสองปีแล้วครับ
อ่า เวลาใช้แล้ว อ่า เก็บผลผลิตมา
ผลผลิตได้ครับ
ผลผลิตหนักหนักขึ้นไหมครับ
อ่าความน้ำหนักก็จะขึ้นครับ จะดีอยู่ครับ
อ่า ความพึงพึงพอใจของเซลติมาในการใช้กำจัดและป้องกันเชื้อราในนาข้าวเนี่ยครับ อ่า ลุงอนุชาให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับผม
ครับผมเต็มสิบเลยครับผมเพราะผมใช้มาอยู่ตลอดนะมันดีครับเนาะ อันนี้มันดีคือว่าดีก็ว่าดีอะนะดีผมจับไว้ลูกไร่ผมก็มีเยอะผมก็จะแนะนำให้ลูกไร่ผมใช้อยู่ เรื่อยๆนะ
ครับผม อ่า ผมขอถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ อ่า ลุงอนุชานะครับ ช่วย อ่า บอกต่อเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้ตัวเซลติมาให้หันกลับมาใช้เซลติมาในการป้องกันกำจัดเชื้อราในนาข้าวหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อ่า ผมก็ แนะนำเนาะอยากจะให้หันมาใช้กับเซติมาตัวเนี้ยมันเป็น เป็นยาแก้โรคเชื้อราอย่างดีครับเนาะ ถ้าใช้แล้วมันก็จะหายไม่เป็นโรคเชื้อราเนี่ยครับเม็ดจะใสเม็ดด่างเม็ดดำไม่มีครับ ก็อยากจะให้ ลูกไร่ทุกๆท่านที่ทำข้าวญี่ปุ่นเนี่ยได้หันมาใช้กันเนาะครับผม
ครับ อ่า ผมจะย้ำในสำหรับอัตราการใช้ของเซลติมาอีกทีนะครับ ในการป้องกันและรักษานะครับผม อ่า โรคราในข้าวญี่ปุ่นนะครับผม ก็แนะนำอยู่ที่อัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีต่อ หนึ่งไร่นะครับผม ตอนนี้ก็เป็น อัตราทั้งรักษาและป้องกันนะครับ โอเคครับผม วันนี้ อ่า เราจะพาชมแปลงข้าวญี่ปุ่นสวยๆของลุงอนุชาสักเล็กน้อยนะครับผม ว่า ลุงเขาใช้เซลติมาแล้วรวงสวยขนาดไหนนะครับ
ครับ
เชิญได้เลยครับ
แต่ว่าเล่นสายยอมแล้ว ยาตัวนี้มันดีอยู่
ครับ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่นะครับ โปรดติดตามนะครับ ช่อง BASF เกษตรยั่งยืนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
B A S F. We create chemistry.